สังขารร่างกายต้องตายเป็นที่อยู่ในโลกนี้ไม่มีแก่นสารทรัพย์สินเงินทองเป็นของสาธาร
ไม่ใช่ของข้า
ลูกหลานต้องลาอย่ามัวประมาทโอกาสยังมีอย่าหลงโลกีจะมีปัญหาโลกนี้แท้จริง
เป็นสิ่ง
มายาเป็นสิ่งลวงตาใช่ว่าจีรังสังขารร่างกายอยู่ไม่กี่ปี
ก็ตาย
เป็นผีไม่มีความหวังเกิดแก่เจ็บตายร่างกายผุพังทุกวันเดินทาง
ตัวอย่าง
กองฟอนจะไม่ฟังจะรั้งไม่หยุดเป็นสิ่งสมมุติตามพุทธสอนอำนาจ
ใดๆอย่า
ไปวิงวอนให้ช่วยเราตอนที่วันสิ้นใจสังขารเหล่านี้เป็นที่สังเวชมันเป็นสาเหตุสังเกตเอาไว้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวปวดร้าวอะไรยิ่งเกินไปก็ไม่อยู่นานหนาวก็จะตายร้อนก็จะแย่
ลำบาก
แท้ๆนี่แหละสังขารต้องกินต้องถ่ายทนไปทุกวันดูน่าสงสารคิดกันให้ดี
สังขาร
ร่างกายทั่วไปเน่าเหม็นมีของกากเด่นมองเห็นทุกที่ไหลเข้าไหลออกย้อนยอกมากมีล้วนเป็นสิ่งที่อยู่ทั่วกาลน้ำเลือดน้ำน้องล้วนของปฏิกูลไหลมาเป็นมูล
ขอบ
ปูนหลายชั้นข้างนอกเน่าเหม็นมองเห็นทุกวันอีกข้างในนั้นล้วนกันไม่งาม
สังขารร่างกาย
ไม่ใช่ตัวตนเกิดมาเป็นคนไม่พ้นโดนหามต้องนอนเปลือยกายให้ควายลุกลามเมื่อเจ้าโดนน้ำสู่เชิงตะกอนบุดีเข็นใจก็ตายเหมือนกันอย่าลงสังขารป้องกันไว้ก่อนลูกหลานหญิงชาย
ต้องได้แน่
แน่นอนก็แค่ต้องพอแล้วย้อนกลับมา